มีค้างฮัลโหล โอเคได้ละ โอ้ยยังไม่โดนลุ่มหลงวะ โดนลุ่มเฉยเลย
User joined your channel.
โดนล้อเลย เฮ้ยโอ้โหแม่งเจอคิวแล้ว
ห่วย
ตามคิวอยู่นะไมเคิลนะ
เห็นแล้ว
ห้องวีอยู่บ้านยาวนะครับ
เดี๋ยวเจไล่ถอนฮุกแถวบ้านฟ้าอยู่
ไม่ใช่คิวนะเมื่อกี้มันเป็นสูตรใครอีกวะ
สวัสดีครับคุณเวน
เคเสร็จสองเสาแล้ว
อุ้ยเพื่อนวะ โอ้โหแล้วแม่งมาโดนคิว
ฮัลโหล สองเสาเหมือนกันแถวเนี้ย
สูตรเข้าไป
ตามซุ้มอะมีอยู่ก็
มันสูตรไปเยอะเลยนะเมื่อกี้
สวัสดีครับมิลกี้ช็อกโกแลต ยินดีต้อนรับสู่ stream นะ
เขาเจอก๊อตแล้ว
อ้าวแล้วมัน ปั่น เจอก๊อตเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ อยู่บ้านฟ้า
อ้าว
โอ้เหม่อไปหน่อย
โอ้ยเขามองก็อยู่ โอ้ย
เฮ้ยมันจะเสร็จอยู่แล้ว
อ้าวจะเสร็จไหมเนี่ย ลนแรงนักหนาวะ
เปล่าเปล่า
โหเขามองก็จนเต็มแล้วล่ะเขาไปมองคนอื่นละ ไปมองคนที่ปั่นปั่นเครื่องเพิ่งเสร็จนะครับ
เฮ้ย
ฮุกตรงนี้เรียบ
มาว่ะ โอ้โหแม่งโดนโดนโดน
แม่จุกแถวบ้านฟ้านะครับปลอดภัย
มีสองสามเครื่องอะบ้านฟ้า
จ้ะ ล้มเลย
แล้วไปล้มฝั่งนู้นมีฮุกแล้วน่ะ
เฮ้ยมันเดินไปไหนอะมันฟันแล้วทิ้งอะ ไม่มีเสียงหัวใจเลยใกล้ๆคิวอะ
ตัวนี้มันไม่มีอยู่แล้วหรือเปล่า ใส่อินซิเดียเลย ถ้าเงียบแล้วยังใส่มาอีก
ไหนวะคิวมองซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นนะ
ถ้าแม่งเงียบอยู่แล้วแล้วแม่งใส่มาอีกนี่โคตรร้ายเลยนะ
เต็มแล้วเฮ้ยเต็มแล้ว
อ้าว เขาอยู่ อ๋อเขาไล่เพื่อนอยู่ เขาไล่เพื่อนอยู่ครับเขาไล่เพื่อนอยู่
ทำไมไม่อุ้มไปแขวนวะ เดี๋ยวพอปั่นซีกนี้เสร็จก็ต้องไปปั่นฝั่งนู้นอีกลำบากอะทีนี้
จะเก็บฟากนี้ไว้ไหมล่ะครับเครื่องหนึ่ง
เนี่ยปั่น99ไว้อะ ตรงข้างบ้านฟ้าเลย
ยังไล่กับเพื่อนอยู่เลย เฮ้ยโมลี่เพื่อนว่ะ
ฮะโมลีได้ไงวะ
เฮ้ยเขาแสนออน
เฮ้ยเพื่อนตายแล้วมันโมลี่แล้วเนี่ย
เขาแสนออน
โอ้โหตายตายตาย
แอดออนอะไรวะ หลุมศพอะนะ
แบบกระชากหลังแล้วแบบได้เลย
99ครับ
อุ้ยก็ว่านะ มันมี add-on ที่แบบขั้นสามราคาได้เลยไงมันเลยดูดนานอะ
ใช่
แต่คือประเด็นคือเขาใส่ไอ ที่แบบขั้นสามตลอดไปมาหรือเปล่า
มันขั้น3หรือยังวะเนี่ย
ขั้นสามแล้วครับขั้นสามแล้ว เนี่ยทำเพลงไม่ขึ้นก็แปลว่าขั้นสามตลอดอะ
ของดีว่ะ โมลิขนาดพกพานี่ว่ะ เออขั้น3ตลอดว่ะ
เออ
เดินไปที่บ้านฟ้าแล้ว
เขาเจอกันแล้วเขาเจอกันแล้ว
อยู่บ้านยาวแล้วเนี่ยหาเครื่องปั่นอยู่
ปั่นบ้านยาวเลย
สวยแล้ว ปั่นเลยปั่นให้เสร็จเลย
ปั่นอยู่สองคนเลย
โอ้ยเสียวโว้ย โอ้ยเสียวโว้ย ตาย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 โดนทีเดียว
มี 99เครื่องนึงแล้วปั่นอีกสอง
โดนทีเดียวนี่จบอะ อุ้ยแม่เจ้าแม่เจ้า
<laughs> ใส่ของดีมาซะด้วยหลุมศพอะไรของนั้นปะ
ใช่ครับหลุมศพหลุมศพกับปอยผมอะ
โอ้โห
ปั่นให้เสร็จเลยปั่นให้เสร็จเลย
เสร็จ ตรงนี้นี่จะเสร็จแล้วนี่ว่าเนี่ย
เอาให้เสร็จแล้วเอาให้เสร็จเลย
สวย เดี๋ยวคิวรอเปิดประตูซิ่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะไปจิ้มให้ฝั่งนู้นนะ
ได้ได้ได้
แต่มันอยู่ซิ่งนู้นว่ะมันเอาก๊อตอยู่
ใช่ใช่เข้าก๊อตอยู่ โอ้ยก็เจอท่อ The fuck
เจอเหรอ
ใช่ใช่ท่ออยู่หน้าประตูเลย
เดี๋ยวกำลังวิ่งไปจิ้มข้างบ้านฟ้า
เฮ้ยประตูอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม้หมดแล้วนะไม้หมดเกลี้ยงเลย ก็กำลังวิ่งไปตรงกลางกลางแมป
เออวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
โอ้ยสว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 ย
จิ้มเลยเจอประตูละ
เจอแล้วเหมือนกันประตูบ้านฟ้าก็มี
โอ้โหอยู่ฟากเดียวกันเลย
เขาไล่ก็อยู่เขาไล่กันอยู่อยู่บ้านยาวครับอยู่บ้านยาว
โอเคโอเค
โอเคโอเค
เอ้าไปไหนวะ ไปแล้วเข้าไปละ
ใช่เหรอก๊อตใช่เหรอ
โอ้ยแม
เออ่นั่นไง
เรียบร้อยเมียอีเลิงโดน
บอกอยู่กับก๊อตโอ้โหก๊อตลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขายังฆ่าแม่ไม่ได้
ต้องเจ็บขั้นหนึ่งป่ะถึงจะดึงมาได้
ใช่ใช่ใช่
เปิดแต่ยังประตูฝั่งโน้นนะ
เออสตัน ไปช่วยแม่เลยพ่อ
ยังไม่เสร็จเลยยังไม่เสร็จ
มาอยู่
ช่วยแม่เลยพ่อ
มาแล้วมาแล้ว แต่ประตูบ้านฟ้าเปิดแล้วนะ เสียงหัวใจก็ไม่มีโหล
เปิดเลย
ช่วยแม่เลยพ่อ
เปิดเสร็จหมดแล้ววิ่งเข้ามาข้างในเร็ว
โอเค โอเคไอ้เหี้ย ไม่น่าถึงอ่ะ ไม่น่าถึง ลาก่อน ลาก่อนลาก่อน
ฮะ โดนแล้วเหรอ
ไม่น่าถึงไม่น่าถึง
โดนเหรอ
ลาก่อนลาก่อนลาก่อน อุ้ยโคตรเสียว
ออกหมดแล้ว
โคตรเสียว
ถึงพอดี
โอ้ย
อุ้ยใส่ของดีมา
ใช่ ขั้นสามไอ add-on เนี่ยมันจะทำให้เดินช้าด้วย
ว่าแล้วไล่ไม่ทันทักที
โอ้ยเสียวตูด ตาสุดท้ายโคตร